เมื่อเห็นทุกข์จึงเห็นธรรม เมื่อเห็นธรรมจึงเห็นแสงสว่างแห่งปัญญา เจริญธรรมสวัสดี แด่ท่านทั้งหลาย คลิปนี้จะเป็นการบรรยายธรรมเล่าสู่กันฟัง ในหัวข้อเรื่อง หนึ่งในตองอู กลับคืนสู่สามัญ เพียงแค่บทสวดสั้นๆก็ยังจะไม่รอด บทชุมนุมเทวดา บทสวดมนต์เจ็ดตำนาน พาหุงมหากา จุลชัยปกรณ์ บทสวดชัยน้อย สังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอ วันนี้เมื่อ9 ปีก่อนคงไม่ใช่แบบนี้ สังขารและขันธ์ธาตุแห่งธรรมนั้น มันกำลังฟ้องว่า มนุษย์เราทั้งหลายที่เกิดมานั้น ย่อมมีความเสื่อมไปแห่งสังขาร ร่างกายที่ตนอยู่อาศัย เป็นธรรมดาและเป็นธรรม ในสัจธรรมอันแท้จริงของธรรมชาติ ความเสื่อมแห่งธาตุขันธ์นั้น ได้กลายมาเป็นแขกผู้มาเยือน พักพิงอาศัย อยู่ร่วมกับตัวเราอย่างไม่มีวันหวนคืนหรือจากไป น้ำเสียงที่แหบแห้ง แววตาที่เริ่มฝ้าฟาง กายสังขารที่รอวันผุพัง ทั้งหมดทั้งมวลนี้คือธรรม อันเป็นเอกในเรื่องของวัฏจักร นั่นคือกฎไตรลักษณ์อันจริงแท้ เมื่อชีวิตนี้นั้น ถือกำเนิดเกิดขึ้นมา ด้วยความทุกข์ยากลำบาก ตั้งดำรงอยู่ ด้วยวิถีโคจรชีวิต ที่แปรปรวน ผันแปร เปลี่ยนแปลง มีขึ้นมีลงจนน่าหวาดหวั่นใจ จบลงด้วยการดับสลายสิ้นไป ซึ่งชีวิตที่ตนเองนั้นไม่สามารถที่จะไขว่คว้า หรือเอาอะไรไปได้ จุดเริ่มต้นก็ทุกข์ ดำรงอยู่ก็เป็นทุกข์ ดับสลายไปก็ยังต้องเป็นทุกข์ ทุกข์เพราะการเกิด ทุกข์เพราะการดับ ทุกข์เพราะการเวียนว่าย นี่แหละหนอคือทุกข์ในอริยสัจ ดูก่อนภรดา อันว่าที่สุดแห่งกองทุกข์นี้นั้นเป็นอย่างไรกันเล่า เหตุแห่งกองทุกข์ทั้งหลายนั้น เริ่มต้นมาจากเศษเสี้ยวละอองธุลี แห่งอาสวะกิเลสเพียงน้อยนิด แต่กลับก่อร่างสร้างวัฏจักรตัวตน อันยิ่งใหญ่ขึ้นมาได้อย่างยาวนาน กลายมาเป็นวงโคจรแห่งสังสารวัฏ เป็นกงล้อแห่งปฏิจจสมุปบาท เป็นวัฏสงสารอันเป็นนิรันดร์กาล อันว่ากงล้อแห่งปฏิจจสมุปบาท นั้นเป็นหลักธรรม ที่ได้กล่าวถึง เหตุและปัจจัย อันเป็นผล ของการเกิดขึ้นพร้อมแห่งธรรมทั้งหลาย เพราะอาศัยกันและเกี่ยวเนื่องกัน การที่สิ่งทั้งหลายอาศัยกันจึงเกิดมีขึ้น เช่น ทุกข์เกิดขึ้นเพราะมีปัจจัย 12 เรื่องเกิดขึ้น สืบเนื่องกันมาตามลำดับ คือ เพราะอวิชชาเป็นปัจจัย สังขารทั้งหลายจึงมี เพราะสังขารเป็นปัจจัย วิญญาณจึงมี เพราะวิญญาณเป็นปัจจัย นามรูปจึงมี เพราะนามรูปเป็นปัจจัย สลายตนะจึงมี เพราะสลายตนะเป็นปัจจัย ผัสสะจึงมี เพราะผัสสะเป็นปัจจัย เวทนาจึงมี เพราะเวทนาเป็นปัจจัย ตัณหาจึงมี เพราะตัณหาเป็นปัจจัย อุปาทานจึงมี เพราะอุปาทานเป็นปัจจัย ภพจึงมี เพราะภพเป็นปัจจัย ชาติจึงมี เพราะชาติเป็นปัจจัย ชรามรณะจึงมี ความโศกความคร่ำครวญ ทุกข์โทมนัส และความคับแค้นใจก็มีพร้อม ความเกิดขึ้นแห่งกองทุกข์ทั้งปวงนี้จึงมี ดูก่อนท่านทั้งหลาย ทำไฉนการทำที่สุดแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้ จะพึงมีแก่ตัวเราและท่านทั้งหลายได้กันเล่า การหยั่งซึ่งกองแห่งทุกข์นั้นก็คือ การที่ตัวเราเอาจิตไปยึดมั่นถือมั่น ร้อยรัดด้วยอารมณ์และความรู้สึก ที่เรียกว่าอุปาทานทั้งหลายเหล่านั้นเอง เมื่อขันธ์ทั้งห้าคือรูป เวทนา สัญญา สังขาร และวิญญาณนั้น มันมีความไม่เที่ยง ไม่แน่นอน และมีความผันแปร ที่ไม่อาจยึดมั่นถือมั่น เอาไว้ได้อย่างมั่นคงถาวร เมื่อรูปก็ไม่ใช่ตัวตน เมื่อเวทนาก็ไม่ใช่ตัวตน เมื่อสัญญาก็ไม่ใช่ตัวตน เมื่อสังขารก็ไม่ใช่ตัวตน เมื่อวิญญาณก็ไม่ใช่ตัวตน สังขารทั้งหลายทั้งปวงไม่เที่ยง ธรรมทั้งหลายทั้งปวงไม่ใช่ตัวตน บุคคลทั้งหลายจึงมิควรยึดมั่นถือมั่น กับทุกสิ่งที่เป็นสมมุติ บนโลกสมมุติแห่งนี้ การทำให้ถึงที่สุดแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้ จิตของบุคคลทั้งหลายนั้น จะต้องเรียนรู้ธรรม อันเป็นหลักชัย และเป็นหนทางแห่งการดำเนินชีวิต เพื่อหวังซึ่งมรรคผลและนิพพานในเบื้องหน้านั้นได้ อริยสัจทั้งสี่ประการนั้น ถือว่าเป็นธรรมอันเป็นเอก นั่นคือ ทุกข์สมุทัย นิโรธ มรรค หากบุคคลใดสามารถเข้าถึงแก่นแห่งธรรมทั้งสี่ประการนี้ได้ ก็จะสามารถรู้แจ้งแทงตลอด ในธรรมทั้งหมดทั้งมวลนั้นได้ บุคคลจะมีสติปัญญาที่แตกฉาน รู้แจ้งแล้วด้วยจักษุญาณ คือญาณแห่งการหยั่งรู้ในธรรม ของพระตถาคตเจ้านั้นได้ อย่างท่องแท้ครบถ้วนบริบูรณ์ การปล่อยกายปล่อยใจของตน ให้ไหลหลงไปกับกิเลสตัณหา อันนำพาไปสู่หนทางแห่งอบาย ในชีวิตของบุคคลทั้งหลายนั้น นั่นคือทางแห่งความเสื่อม อันว่ากฎแห่งไตรลักษณ์นั้น เที่ยงแท้และมั่นคงด้วยความจริง อันเป็นสัจธรรมที่แสนประเสริฐ ความเก่งกล้าในธรรมทั้งหลายนั้น ย่อมต้องอาศัย ซึ่งปัจจัยนั่นคือสังขารขันธ์ของตัวบุคคลที่มี เพื่อประกอบซึ่งกิจแห่งความเพียร อันเป็นธรรมเครื่องเผากิเลสของตัวบุคคลผู้นั้น บุคคลผู้ภาคเพียรแล้วในการประกอบกิจในเรื่องของทานศีลภาวนา อันจะเป็นซึ่งฐานแห่งพละกำลังของตนเอง ในการทำให้ถึงที่สุดแห่งกองทุกข์ทั้งหลายเหล่านั้นได้ หนึ่งในตองอูกลับคืนสู่ความเป็นสามัญ เพราะธรรมอันเป็นกฎไตรลักษณ์ ที่กำลังฟ้องว่าไม่มีอะไรจริงแท้ ไม่มีอะไรให้ตัวเราเองนั้นต้องยึดมั่น ถือมั่นในธรรมทั้งหลายเหล่านั้น สังขารขันธ์อันเป็นธาตุแห่งธรรม ที่เป็นอนิจจังทุกขัง และอนัตตา คือธรรมชาติของธรรมทั้งหลาย อันบุคคลไม่ควรยึดมั่นถือมั่น เพราะมันไม่เที่ยง ไม่ใช่ตัว ไม่ใช่ตน มันเป็นทุกข์ทนยาก นี่แหละคือธาตุแห่งธรรม อันเป็นแก่นแห่งธรรมที่มีอยู่ สาธุเจริญธรรม ขอนอบน้อมและสาธุการ แด่ธรรมะทั้งหมดทั้งมวล กายเจริญอริยะ จิตเจริญเมตตา ลมหายใจ ชีวิต และจิตวิญญาณ เป็นของพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ เรียกข้าว่า สีมาตุลี แสงธรรมจากบัวดอกสุดท้าย